สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้ในรายวิชาภาษาไทย ภาษาพาทีนักเรียนอยู่กับครูหนึ่ง วันนี้นะคะครูหนึ่งจะพานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่มาเรียนในส่วนของหลักภาษา ซึ่งเราจะมาเรียนกันในหัวข้อการบันทึกความรู้นะคะ การบันทึกความรู้หมายถึงอะไร หมายถึง เรานำความรู้ที่ได้จากการฟัง การดู การพูดนะคะ หรือว่าสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเรานะคะ มาบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร เราบันทึกเพื่ออะไร เพื่อหนึ่งจะได้เป็นการทบทวนความจำและเป็นความรู้ ถ้าเราลืมเราสามารถไปอ่านเนื้อเรื่องที่เราบันทึกเอาไว้ได้ เพื่อเป็นการทบทวนความรู้ใช่ไหมคะ แล้วก็บอกว่าหลักพหูสูตรฟังดูพูดอ่านเขียนใช่ไหมเราฟังมาแล้ว เราดูมาแล้ว เราอ่านมาแล้ว เราก็สมควรบันทึก เพราะการบันทึกนะคะ จะเป็นการเน้นย้ำความทรงจำของนักเรียนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ซึ่ง เวลาเราบันทึกความรู้เนี่ย มันจะมีรูปแบบอยู่สองรูปแบบ อันที่หนึ่งก็คือ ส่วนของรายละเอียดด้านบนนะคะ ก็จะเป็นการบันทึกหัวข้อเรื่อง ชื่อหนังสือ ชื่อผู้เขียน หรือว่าหมายเลขหน้าของหนังสือนะคะ แล้วก็แหล่งที่มา ส่วนนี้นะคะ เราจะเรียกว่ารูปแบบการเขียนด้านบนนะคะ รูปแบบนี้เราจะได้รู้ว่า อ๋อ มันมาจากหนังสือเล่มไหนนะ หนังสือเล่มนี้ใครเป็นคนเขียน และความรู้ที่เราอ่านนะอยู่ในหน้าที่เท่าไหร่นะคะ เพื่อเราจะสามารถเปิดดูหรือศึกษาย้อนหลังได้นั่นเองนะคะ ในส่วนของบันทึกสาระสำคัญนะคะ จะมีประเด็นหลักๆอยู่ทั้งหมด ห้า ประเด็น ประเด็นที่หนึ่งก็คือทำความเข้าใจเรื่อง ทำความเข้าใจในที่เรื่อง ในเรื่องในที่นี้นะคะ หมายถึงให้นักเรียนทำความเข้าใจได้ว่าเรื่องที่นักเรียนอ่านเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร ส่วนที่สองบันทึกส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องก็เช่นใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร อย่างไรนะคะ นี่คือส่วนสำคัญที่เราต้องรู้ ไม่ว่าเราจะฟัง หรือจะดู หรือจะเกิดจากการอ่านนะคะ เราต้องจับใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหน เมื่อไร อย่างไรนะคะ เมื่อเราเข้าใจเรื่องและรู้ส่วนสำคัญของเนื้อเรื่องแล้วนะคะ เราก็มาเรียบเรียงความคิด เรียบเรียงความคิดหมายถึงมาลำดับขั้นตอนนั่นเองนะคะ มาลำดับขั้นตอนว่า ข้อความนี้อันไหนอยู่บน เรียงหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เพื่อให้เนื้อเรื่องมันต่อเนื่องกัน แล้วก็จะได้ไม่วกไปวนมานะคะ เมื่อเราลำดับความคิดได้แล้วนะคะ ในส่วนของการใช้อักษรย่อเหตุผลที่เขาใช้อักษรย่อนะคะ เพราะว่าต้องการทำให้เนื้อความมันกระทัดรัดมากยิ่งขึ้น แต่อักษรย่อนะคะ ต้องเป็นอักษรย่อที่บันทึกหรือ บันทึกเอาไว้และให้ความหมายไว้ในหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานนะคะ ต้องเป็นอักษรย่อที่รู้โดยทั่วกันทุกคนนะคะ ไม่ใช่อักษรย่อที่ย่อตามความเข้าใจของเรานะคะ แล้วก็เมื่อเราได้เนื้อความเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาเนื้อความที่เราสรุป มาเขียนโดยใช้สำนวนของตนเอง ใช้สำนวนของตนเองคืออะไรก็คือเขียนให้เป็นภาษาที่เข้าใจของเรานะคะ แต่อย่าลืมว่างานเขียนทุกงานเขียนนะคะ ต้องเป็นงานเขียนอยู่ในเชิงสร้างสรรค์ แสดงว่าหนึ่งนักเรียนต้องใช้ภาษาสุภาพ สองต้องเขียนไปในทิศทางบวกนะคะ เพราะว่าการเขียนแล้วทำร้ายผู้อื่น หรือว่าการเขียนที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความเสียหายเนี่ย เราถือว่าเราทำผิดกฎหมายนะคะ นักเรียน เดี๋ยวคุณครูนะคะจะนักเรียนไปดูวิดีโอเกี่ยวกับการบันทึกความรู้นะคะ เพื่อเป็นการทำความเข้าใจแล้วก็ได้ดูตัวอย่างของการเขียนบันทึกความรู้ด้วยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
การเขียนบันทึกความรู้ สวัสดีครับน้องๆ เคยสังเกตกันบ้างไหมครับ ในช่วงชีวิตของเรานั้นมีเหตุการณ์ต่างๆ เกิดขึ้นมากมาย บางสิ่งเป็นสิ่งที่ดีอยากที่จะจดจำไว้ แต่บางสิ่งที่ไม่อยากที่จะจดจำ และในวันนี้พี่ก็มีวิธีการที่จะช่วยให้น้องๆ จดจำได้อย่างง่าย นั่นก็คือการเขียนบันทึกนั่นเอง ถ้าอย่างนั้น เราก็มาดูกันนะครับว่าการเขียนบันทึกนั้นจะมีวิธีการเขียนอย่างไรบ้าง เสียงเคาะประตูดังขึ้นพร้อมเปิดออก
ว่า พี่วินกำลังทำการบ้านอยู่เหรอคะ ลินกะว่าจะชวนออกไปเล่นซะหน่อย
พี่ไม่ได้ทำการบ้านหรอกจ้ะ แต่พี่กำลังเขียนบันทึกอยู่ อีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
เขียนบันทึกอะไรล่ะคะ
เขียนบันทึกในแต่ละวันว่าเราทำอะไรบ้าง เนี่ยเขาเรียกว่าบันทึกเหตุการณ์ประจำวันจ้ะ
แสดงว่าการเขียนบันทึกนี่ ก็มีหลายวิธีใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า
ถ้าอย่างนั้นพี่วินช่วยอธิบายให้รินฟังหน่อยสิคะ
ได้สิ การฝึกเขียนนั้นทำได้หลายวิธี เช่น เขียนบันทึกเหตุการณ์ประจำวัน บันทึกส่วนตัว บันทึกความรู้ บันทึกจากการอ่านหนังสือหรือเอกสารต่างๆ การฟังคำบรรยาย การอภิปรายหรือการศึกษานอกสถานที่จ้า นอกจากนี้นะริน การเขียนบันทึกความรู้อย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้การเขียนของเรามีการพัฒนาขึ้นอีกด้วย และการบันทึกของเรานั้นก็จะเป็นประโยชน์อีกด้วยจ้า
อืม เป็นประโยชน์ยังไงคะ
ก็สิ่งที่เราบันทึกนั้นจะเป็นข้อมูลที่เอาไว้ใช้ในการอ้างอิงประกอบกับสิ่งต่างๆยังไงล่ะ
ถ้าสมมุติว่าเราอ่านหนังสือแล้วพบเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ และเราอยากจะบันทึก เราจะเริ่มบันทึกยังไงคะ
ในการบันทึกความรู้จากสิ่งที่อ่านนั้น เราจะต้องบันทึกหัวเรื่อง ชื่อหนังสือ ผู้เขียน หมายเลขหน้าของหนังสือและแหล่งที่มา แต่ถ้าจะบันทึกในรูปแบบการฟังหรือการดู ให้บันทึกวันที่หัวข้อเรื่องชื่อผู้บรรยาย และสถานที่จากการฟังหรือดู
การบันทึกจากสิ่งที่ฟังหรือดู ก็อย่างเช่นการฟังคำบรรยายใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า พักทำกิจกรรมกันสักครู่ แล้วค่อยมาดูกันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วกดปุ่มกิจกรรมที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับ เรามาดูกันต่อเลยนะครับ
เราจะมีวิธีการบันทึกยังไงบ้างคะ
ง่ายๆเลย ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำความเข้าใจเรื่องที่จดบันทึกให้ถ่องแท้ก่อน ต่อมาก็บันทึกเฉพาะส่วนที่สำคัญ เช่น ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร เป็นต้น หลังจากนั้นเรียบเรียงความคิด ลำดับเรื่องหรือเหตุการณ์ก่อนหลัง เพื่อให้ไม่สับสน สามารถใช้อักษรย่อในการบันทึกเพื่อความรวดเร็วได้ เช่น ชั่วโมงเป็นชอจุดมอจุด โรงเรียนเป็นรอรอจุดเป็นต้น และสุดท้ายใช้สำนวนของตนเองในการเขียน ซึ่งเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายและกระชับจ้า
พี่วินมีตัวอย่างที่เป็นการอ่านแล้วบันทึกให้น้องดูไหมคะ
มีสิ แต่ต้องหาก่อนนะ นี่ไงตัวอย่างการบันทึกความรู้ การเขียนบันทึกความรู้จะเขียนแบบนี้เลย หัวข้อเรื่องความเข้าใจกับโรคเอดส์จากหนังสือเรียนสาระการเรียนรู้พื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนภาษาไทย ชุดภาษาเพื่อชีวิต ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ของกระทรวงศึกษาธิการ หน้า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด วันที่บันทึก สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โรคเอดส์เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง เรียกว่าไวรัสเอดส์หรือ เอช ไอ วี เมื่อเข้าสู่ร่างกายจะมีการฟักตัวระยะหนึ่ง ซึ่งอาจจะนานเป็นปีหรือมากกว่า สิบ ปี ระยะแรกที่เป็นจะไม่ปรากฏอาการ เมื่อไวรัสเพิ่มจำนวนมากขึ้นและแพร่กระจายไปทั่วร่างกาย ภูมิคุ้มกันร่างกายจะเสื่อมลงเสื่อมลง ติดเชื้อโรคต่างๆได้ง่าย และเมื่อร่างกายทนไม่ได้จะเสียชีวิตในที่สุด อาการของโรคเอดส์ในระยะต้นอาจมีต่อมน้ำเหลืองโตทั่วตัว ต่อมามีอาการมากขึ้น เช่น เป็นเชื้อราในปาก โรคปอดอักเสบ สมองเสื่อม อาการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเป็นเอดส์เต็มขั้น อาจใช้เวลาหลายปี ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของผู้ติดเชื้อ โรคเนี้ยไม่ใช่โรคที่ติดต่อกันได้ง่ายนัก เราไม่ควรรังเกียจผู้ป่วยโรคนี้ แต่ควรดูแลตัวเองให้ปลอดภัย ไม่ให้ติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์หรือทางเลือด การตรวจเลือดจะทำให้ทราบว่าเป็นโรคนี้หรือเปล่า
เขียนอย่างนี้นี่เอง แต่ก่อนอื่น น้องจะต้องจำเนื้อหาให้ได้ก่อน
ใช่แล้วจ้า ถ้าอย่างนั้นเราไปเล่นกันเถอะ อย่าลืมนะครับน้องๆ เราควรที่จะฝึกเขียนบันทึกความรู้บ่อยๆ เพื่อจะทำให้น้องๆ เขียนเก่งขึ้น
เรามาดูภาระงานของวันนี้นะคะ ภาระงานนะคะครูนักเรียนทำแบบฝึกหัดการใช้ภาษาข้อที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะ แบบฝึกหัดเรื่องการใช้ภาษาอ่าแบบฝึกการใช้ภาษานะคะ ข้อที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยหกโดยให้นักเรียนนะคะ อ่านบทอ่านเสริมเรื่องพระจันทร์และวันลอยกระทงในวรรณคดีลำนำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด ครูจะให้นักเรียนนะ บันทึกความรู้ที่ได้จากการอ่านเรื่องพระจันทร์และวันลอยกระทง ซึ่งเนื้อเรื่องพระจันทร์และวันลอยกระทงนะคะ อยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะ ครูบอกแล้วนะว่าเนื้อเรื่องอยู่ในหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปด เมื่อเราอ่านเนื้อเรื่องพระจันทร์และวันลอยกระทงเสร็จแล้วก็มาทำแบบฝึกหัดการใช้ภาษา ข้อที่หนึ่งหน้าที่หนึ่งร้อยหกนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนนะถ่ายรูปส่งให้คุณครู ไม่ว่าจะเป็นในไลน์ส่งงานหรือว่าไลน์ส่วนตัวของคุณครูก็ได้นะคะ แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ